เอามานะครับ อันนี้เป็น หนอนนะหนอน หนอนอะไรไม่รู้อ่ะที่มันขึ้นน้ำเขียวนะครับอ่า กินเสียงดังตุ๊บตับตุ๊บตับนะ อันนี้เป็นบ่อตัวเมียนะครับเลี้ยงรวมไว้ บางคนบอกหนอนนี่กินไม่ได้นะครับ ผมไม่กินประจำ นะถ้าตายก็ตายหมดบ่อนี่แหละ <laughs> ตัวๆทั้งนั้นนะครับเป็นแม่พันธุ์นะ นี่เห็นไหม อ่ากินได้กินได้ นะครับตัวมันนุ่มนิ่มนะ อย่าปล่อยไว้บ่ออะไร เยอะจนเกินไปนะครับ พอมันตายเนี่ย น้ำเป็นกรดนะ โรติเฟอร์ลงได้ง่ายนะครับ มีเยอะเลยอันนี้ตักไม้กินลองดูก่อน อัดคลิปถ่ายด้วยนะครับ บางคนสงสัยอยู่กินได้ไหมตกเถียงกันในกลุ่มนะครับ กินได้กินได้ ไม่น่าจะมีอะไรนะ เพราะปลาไม่เคยตายกินหนอนนี้แต่กินทีเยอะๆด้วยนะครับนี่ กินทีแบบนี้เยอะๆอันนี้บ่อบ่อตัวเมียไม่มีตัวผู้ มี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 ตัวเดียวเดี๋ยวผมหาก่อน ไปไหนละ เอ๊ะตัวผู้ นู่นตัวผู้ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมกินจนพุงกลมอ่ะ อย่างกับตัวเมีย อันนี้เป็น สมุไรครอบนะครับ ไปซื้อมา นี่อันนี้ลูกลูกไอ้บอดตัวเมีย รัดไข่ไปแล้ว แบนแล้วก็อ้วนกลับมาอีกทีนึง นะครับบ่อนี้จะมีตัวเมียที่มันผอมๆแห้งๆนะครับอ่า ส่วนตัวนี้เป็นหูดที่หางนะครับ เป็นสตาร์เทล แก่แล้วแต่ยังอยู่เห็นไหม แต่เลี้ยงดีๆมันก็อยู่ได้นานครับ สามารถรัดได้อีกนะแต่ไข่ไม่มาก ตัวจะเรียวๆแบนๆนะครับ สรุปคือกินได้นะครับกินได้ทั้งวัน ค่อนข้างตายยากนอนนี้ นะ เอา คลิปนี้มาให้ดูเขาเรียกนอนอะไรไม่รู้นอนขาวแล้วกัน นะ เอาไปแยกย้าย
สวัสดีเด็กๆ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ตาด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตานะนะหลานๆโอ้ย
แฮมชอบกดไลค์ ไม่ชอบกดแชร์ ถ้าถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำปลาและคลิปต่อๆไปด้วยนะ
โอสกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งล่ะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและปลาสวยๆจากช่องชิวเบต้า
เฮ้ยเฮ้ยใครยังไม่ทำตามนะฮะทำตามเดี๋ยวนี้นะนะเฟ้ยอย่าให้รู้นะ
อืมๆเมื่อกี้มัน มีคนยังไม่ทำตามอย่างนั้นเหรอ?